เปิดบ้านสมจิตรจงจอหอหวนคืนสังเวียน สิบสาม ตุลาคม สองพันยี่สิบสอง ยศนายพันใช้ชีวิตประหยัด ติดยศนายพันใช้ชีวิตติดดิน เปิดบ้านสมจิตรจงจอหอ หวนคืนสังเวียนสู้ไม่ถอย ฝ่าปัญหาครอบครัว สมจิตรจงจอหอก่อนเข้าสู่วงการบันเทิง สมจิตรเป็นนักมวยไทยมาก่อน ใช้ชื่อว่าศิลาชัยวอปรีชา ก่อนจะเปลี่ยนมาชกมวยสากลและเป็นนักกีฬาทีมชาติไทยที่สามารถคว้าเหรียญทองโอลิมปิก เหรียญทองเอเชียนเกมสองสมัย และเหรียญทองซีเกม สมจิตรจงจอหอมีภรรยาสาว อุ๋มศศิธรมีลูกๆน้องกำปั้น ที่เป็นเด็กสมาธิสั้นตั้งแต่อายุสิบขวบ สมองช้ากว่าอายุจริงถึงห้าปี และน้องจันเจ้า หลังจากนั้นสมจิตรก็เริ่มรับงานในวงการบันเทิง ด้วยการปรากฏตัวในรายการทีวีหลายช่อง หรือได้ร่วมแสดงในละครหลายเรื่อง และเป็นพิธีกรในรายการทีวีหลายรายการ และในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สมจิตรก็ได้กลับมาชกมวยอีกครั้ง กับการกลับขึ้นสังเวียนมวย ในรายการชกมวยดารา เทนไฟท์ เทน ซีซั่นสาม และคู่ชกของคุณวิจารณ์พลฤทธิ์ ฮีโร่เหรียญทองโอลิมปิก คนที่สอง ปี สองพัน ของชาวไทย สมจิตรจงจอหอเผยมรสุมชีวิตไม่มีงาน แถมภรรยาเป็นพุ่มพวง หนักถึงขั้นบอกลากันไว้แล้ว แต่โชคดีที่ตอนนี้อาการดีขึ้น เป็นอยู่นานต้องขับรถจากปากช่องส่งภรรยาที่โรงพยาบาลจุฬาทุกเดือน กำลังใจให้กันสำคัญที่สุด สำหรับอาการของภรรยาตอนนี้ดีขึ้นแล้ว จากวันแรกที่เข้าโรงพยาบาล เหมือนภรรยาเป็นหนักถึงขนาดเดินไม่ได้ และผิวหนังคันไปทั้งตัว แต่สุดท้ายภรรยาได้รับการรักษาอย่างถูกต้อง จนตอนนี้อาการดีขึ้นกลับมาเป็นสภาพ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ สามารถช่วยเหลือตนเองได้ ขับรถ ทำงาน แต่ต้องระมัดระวังเรื่องอาหาร การพักผ่อน และการเจอคนเยอะๆ เพื่อไม่ให้เจอกับเชื้อโรค โดยทุกเดือนสมจิตรต้องขอลากองละคร เพื่อที่จะขับรถรับส่งภรรยา จากปากช่องมาที่โรงพยาบาลจุฬา เพื่อมาหาคุณหมอทุกเดือน สำหรับตัวเองเชื่อว่าจิตใจสำคัญมาก บางสิ่งบางอย่างกำลังใจของคนสำคัญ เมื่อเจอเหตุการณ์ที่ท้อแท้กับชีวิต หรือเหตุการณ์ที่ไม่ดี ถ้ามีกำลังใจที่ลดลงไปจะร่วงไปเลย แต่ถ้ากำลังใจดี คนให้กำลังใจเยอะ จิตใจก็จะสดชื่น จะเข้มแข็ง กลับมาได้เหมือนเดิม ยอดนักมวยเหรียญทอง สู่ยศนายพัน บ้านสมจิตรจงจอหออยู่กับครอบครัว โดยคุณสมจิตรกล่าวว่าตนเองชกมวยสากลมาเป็นเวลากว่า สิบสอง ปีแล้วชีวิตของตนอยู่กับกีฬามาตลอดตั้งแต่เด็กจนโต เมื่อถึงวันหนึ่งตนเองก็ได้แขวนนวม แต่ตนก็ได้รับโอกาสให้เข้ามาสู่วงการบันเทิง ซึ่งก็ต้องขอบคุณทางวงการด้วย ที่ให้โอกาสนักกีฬาคนหนึ่ง และมองเห็นถึงความสามารถของผม กับบทในการเป็นนักแสดงและพิธีกรบ้านของเขาที่ยังอยู่หลังเดิม แม้จะมีชื่อเสียงแล้ว แต่ก็ไม่ได้ใช้เงินฟุ่มเฟือยไปกับการซื้อบ้านหลังใหญ่หรือหรูหรา ใช้ชีวิตแบบมีความสุข ไม่ยึดติดแสงสีในเมืองกรุงเทพ ดังคนอื่นหลายๆคน ครอบครัวก็ยังอยู่ด้วยกันปกติ อบอุ่นดีไม่มีปัญหา